บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายกันหนวดเขี้ยวและบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย
ถึงแล้วเหรอวะ
เออ นี่แหละ
นี่แกพาฉันพามาทำอะไรเขามีแต่พาไปเที่ยวป่าเที่ยวเขา เที่ยวทะเลนี่พาอะไรมาเดินป่าลึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูฉันแต่งตัวมาดิ แล้วสาวๆที่ไหนจะเห็นฉัน
เออ เอาได้ฉันพาแกมาชมธรรมชาติ ชมป่าชมเขา
ธรรมชาติคิดได้ไงวะ
เออได้เอาเถอะ ไว้วันหลังเดี๋ยวฉันจะพาแกไปเที่ยวในเมืองให้สะใจเลย แต่วันนี้ให้ฉันเที่ยวป่าก่อน
เออ ให้จริงเหรอวะ โอ้เดินมาตั้งนานแล้วเว้ย
โอ้ร้อนเว้ย
เฮ้ยกลับเถอะกูเหนื่อยแล้ว
ชาติอะไรวะ มีแต่ป่าไม่มีอะไรให้ดูเลย เฮ้ยจะพามาถูกทางหรือเปล่าวะ
ก็มาถูกทางด้วยว่ะตามตามมาเถอะจะทำเลย
โอ้ร้อนนะวะ ยังไงเนี่ย เฮ้ยแกพามาถูกทางไหมวะ หลายครั้งแล้วนะเว้ย
นั่นสิวะเฮ้ยไหนก็เหนื่อยแล้วก็ร้อน
พอเลย แกพาไปไหนก็หลงตลอด
กลับบ้านดีกว่าอย่างเงี้ย
นี่พาก็พาเรามาหลงอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยนั่นสิ
เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
กูว่าแล้วแปลกๆอยู่แปลกๆอยู่
เป็นไง
บอกแล้วไง
พามาอะไรกันเนี่ย
ฉันก็พาแกมาถูกตามทางนี่หว่า
แล้วกระดูกเนี่ยจะว่าไง
ใครจะไปรู้วะ ว่าฉันจะพาแกมาผิดทาง
ไม่ใช่แล้วแกไม่ใช่แล้ว
พอเลย พอเลยฉันไม่ไว้ใจแล้วฉันอยากกลับบ้านแล้วอะ
ใช่กลับด้วย
ใครใครจะไปกับฉัน ก็ตามมาเลยฉันไม่อยากไปกับไอ้นี่แล้ว
แกจะไปไหม
แบบแกดีกว่าวะ ไปเถอะ
ไป
ไปเลยไป
ขาดกัน
ชาร์จเลย ชาร์จร้อนอยู่ ตรงไหนต่อเป็นเนี่ย เราจะเอาไงดีวะก๊อฟ
เออไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพวกแกตามฉันมาก็แล้วกัน
อืมก็ได้ก็ได้
ไอ้บอส
เฮ้ยว่าไงวะ
แน่ใจแล้วว่าว่าพามาถูกทาง
เฮ้ยเชื่อเชื่อเชื่อฉันเถอะนะตามตามมาเถอะ
เออเอาเถอะ
มากจริงเลยแก
ไอ้บอส
อะไรวะ
แน่ใจว่าพามาถูกทางอ่ะฉันจำตรงนี้ได้
ไม่รู้แล้วเว้ย
กลับมาที่เดิมหลายครั้งแล้วนะ
ไม่รู้แล้ว
จะไม่น่าหลงเชื่อแกเลย
ฉันก็ไม่ได้บังคับให้แกตามมานี่หว่า
ในแกบอกกันทางได้จะรับผิดชอบยังไง
ไม่รู้ ฉันว่าเราหยุดพักอยู่ตรงนี้ดีกว่าเดินต่อเข้าไปฉันว่าเราก็หลงมากกว่าเดิมนะ
ทำไงล่ะแผนที่ก็มีเข็มทิศก็ไม่มีซะด้วยดิ
ก็หยุดพักอยู่ตรงนี้รอให้คนมาช่วยดีกว่าฉันว่า
แล้วใครมีใครเลยวะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน คงได้แค่รออยู่ตรงนี้แหละ
เอ๊ะเพื่อนเราจะไปสองนั้นไม่จริงเหรอยังไงพวกเราก็เพื่อนกันนะ
เออใช่ว่ะมันจะดีเหรอวะ
งั้นพวกเราไปตามหามันกันเออว่ะ
เออว่ะ ไป
แบงค์
บอส
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะแบงค์บอส แบงค์ บอสอยู่ไหนวะ แบงค์ บอสบอส
อยู่ไหนวะ
แบงค์
อยู่ไหนวะ
แบงค์
บอส
เออ
แบงค์
บอส แบงค์
อยู่ไหนวะ
แบงค์บอสอยู่ไหนวะ
แบงค์
บอส อยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูรอนานแล้วนะเว้ยยังไม่มีใครมาเลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ก็เดินหามานานแล้วไม่เห็นใครเลย
เราจะรอดไหมเนี่ยยังไม่มีคนเลย
ไม่รู้ดิวะ แม่งป่านี้โคตรสยอง
โอ้
ไอ้ก๊อฟไม่รู้แม่งพามาอะไรวะ
แบงค์
บอสไหนวะ
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรวะ
แบงค์
ไม่ได้ยินวะ
บอส
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะแบงค์บอสอยู่ไหนวะ
ได้ยินไหมฟังดีๆดิ
เออเสียงคนเรียกเราวะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
แบงค์
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
เฮ้ย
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 อยู่ไหนวะ
ทางนี้
อยู่นี่
บอส
แบงค์
บอสอยู่ไหนวะ แบงค์ บอส
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ทางนู้นไหม
ไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพวกแกเป็นยังไงบ้างวะ
ฉันอยู่ดีปลอดภัยขอบใจที่มากลับมาช่วยพวกเรา
เฮ้ยใครขอร้องให้แกกลับมาช่วยวะ
อยู่บ้านมันสิวะ ใส่กลับมาช่วยเราเว้ย
ไม่เป็นไม่เป็นไรหรอก พวกแกปลอดภัยก็ดีแล้ว
เฮ้ยใครขอร้องให้แกกลับมาช่วยทำตอนพระเอกนี่ไงวะฉันด่าว่าอะไรแกขนาดนั้นแกยังกลับมาช่วยอีก
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่หว่า
ขอบใจเอาเพื่อน
เดี๋ยว ฉันมีอะไรจะบอกพวกแกว่ะอะไรวะฉันก็หลงทางเหมือนกัน
เอาเฮ้ย